อ่าเราขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วนะคะเรามาดูว่าชั้นสองมีห้องอะไรบ้าง เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอห้อง Body treatment ก่อนเลย ตามชื่อ Body treatment ข้างในเป็นยังไงนะคะตามมาดูเลยค่ะ นี่มี ผงคู่สองตัว ผงคู่สองตัวไม่ใช่หานะ อ่าอันนี้คือมี เตียงนวดนะคะทำสครับตัว วันนี้พี่ฝนคนนวดไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวได้เจอกันแน่ อันนี้ก็จะมีห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีอ่างเอาไว้อาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะคะ สบายมากๆเลยนะคะ ต้องมาลองถึงจะรู้บอกไม่ได้ต้องลองเอง ห้องต่อไปก็จะมีห้องทรีทเมนต์หน้าอีกสองห้องนะคะแล้วข้างล่างเรามีสองแล้วเนาะข้างข้างบนเรามีสามห้อง แล้วก็มีห้อง relaxing room แปลว่าอะไร แปลว่าผ่อนคลาย relaxing room ผ่อนคลายยังไง เข้ามาดูเลยค่ะ แตนแตน นี่คือห้องที่เราใช้ทำสปาเท้า ทำพาราฟินนะคะ เรามาดูเครื่องทำพาราฟิน บางคนสงสัยพาราฟินคืออะไร ก็คล้ายๆทำเหมือนกับเอาขี้ผึ้ง เหมือนตอนเราทำเทียนอะเอามาเอาเท้าไปจุ่มเอามือจุ่มเนี่ย แล้วพอลอกออกมาเนี่ยมือเท้าเราจะนุ่มมากเลยนะคะ บางคนเนี่ยถ้าไม่อยากทำสปาเท้ามีนวดฝ่าเท้าด้วยนะคะ ห้องนี้ก็จะมีทั้งนวดฝ่าเท้าทำสปาเท้า นี่ก็คือชั้นสองนะ ที่เราจะมีสปาตัวกับเท้าแล้วก็ทำหน้าได้ด้วยนะคะ ก็จบทัวร์ชั้นสองแค่นี้ เดี๋ยวตามลงไปดูข้างล่างอีกทีหนึ่งเนาะ